สิ่งที่เขาอยากขอร้องจากคุณที่สุดในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สีดาพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เดอะชาริออตพลังงานของคนราศีกรกฎ อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุน้ำนะคะเป็นคนดุเป็นคนที่สู้ไม่ถอยเป็นคนเอาจริงเอาจังคำไหนคำนั้นซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงมากๆมีความยุติธรรมสุดๆเลยนะคะมีความใจเย็นด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ทั้งเย็นทั้งดุเลยนั่นเองแต่เป็นคนที่ ใจอ่อนเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจนะคะ หากว่าใครที่ทำอะไรผิดกับคุณแล้วรู้สึกผิดสำนึกผิดขอโทษพลังงานของคุณแม้จะเป็นคนที่ดุขนาดไหนก็ตามคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยนะคะแต่หากว่า เฉยต่อคุณเฉยชาต่อคุณแล้วก็ไม่รู้สึกผิดไม่สำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปคุณก็พร้อมที่จะนิ่งเฉยคุณก็พร้อมที่จะไม่สนใจเลยนั่นเองพลังงานของคุณเป็นคนที่เกลียดแล้วเกลียดเลยโกรธแล้วก็คือโกรธเลยหากว่า คิดไม่ได้ ขอโทษไม่เป็นคุณก็เลือกที่จะเลี่ยงแล้วก็ไม่ปะทะแต่ว่าไม่สนใจแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่มีอะไรอยากขอร้องจากคุณเขาคือใครนะคะ แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะมีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุน้ำ เป็นคนที่ ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจนะคะในพลังงานที่ขึ้นมาเป็นคนขี้เหงาเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนคิดมากเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมใครปากดีแต่ว่าใจอ่อนนั่นเองนะคะพลังงานที่ขึ้นมามีความเครียดว้าวุ่นกังวลใจอีโก้ทิฐิที่มีก่อนหน้านี้อาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆแย่ลงไปกว่าเดิมนั่นเองอยาก return อยากกลับคืนอยากขอโทษแต่ก็ทำเป็นปากแข็งใจแข็งนะคะแต่ว่าภายในหัวใจนั้นร้อนรนแล้วเฉพาะแค่ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง กับอีโก้ทิฐิของตัวเอง ความกล้าที่มีก่อนหน้านี้ ก็เหมือนทะเลาะกับตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองในวันวานกับตัวเขาเองในวันนี้นั่นเอง เหมือนเป็นคนที่ไม่รู้ใจตัวเองหรือว่าไม่เข้าใจตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากขอร้องอะไรจากคุณที่สุดในตอนนี้ สิ่งที่เขาอยากขอร้องจากคุณที่สุดนะคะ 9 เหรียญนะคะ 10 ไม้ เหมือนอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากแก้ไข อยากแก้ตัวนะคะ อยากแก้ไข แต่ไม่กล้า รู้สึกหวั่นไหว คาดเดาคุณไม่ได้ ไม่รู้ใจคุณ สิ่งที่คุณคิดคุณรู้สึกอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ วันเวลาทำให้เขารู้ใจตัวเอง วันเวลาทำให้เขารู้สึกผิด วันเวลาอยากให้เขาอยากได้โอกาสจากคุณหรือว่าวนกลับมาหาคุณอีกนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณจะให้เขาทำอะไรเขาก็ยอมทั้งนั้น สิงโตตัวนี้นะคะ พร้อมจะเชื่องให้กับคุณ แม้ว่าคุณจะทำอะไรให้เขาก็ตาม เขาจะไม่ต่อสู้ เขาจะไม่ทำอะไรเลย เขาจะยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง หากว่าในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าคนที่คุณคบคุณคุยด้วยนะคะ คุณกับเขา มีเรื่องราว มีปัญหา มีประเด็นที่ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน โกรธกัน งอนกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ฟังคุณ อยากเอาชนะ ไม่ปรึกษา ไม่พูดคุยก็ได้ ปากดีหน่อยก็ได้นะคะ คำพูดคำจา ไม่น่ารัก ไม่น่าฟัง ทะเลาะกัน เพราะว่าคำพูดของเขา ความคิดของเขา ที่ไม่ยอม ฟังคุณ หรือว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ อาจจะมีเรื่อง มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องปรึกษาพูดคุยกัน แต่ว่าตัวเขาจะเอาแบบที่เขาตัดสินใจเท่านั้น ไม่ฟังกัน ไม่ปรับเข้าหากันก็ได้ ก็เลยอาจจะเหมือนกับต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ก็เลยมีการนิ่งเงียบนะคะ ต่างคนต่างเงียบ เพราะว่าหาตรงกลางระหว่างกันไม่ได้ เขาก็ไม่ฟังคุณ คุณก็พยายามที่จะปรับแล้ว แต่ก็หาจุดที่พอดีกันไม่ได้ ก็เลยเหมือนนิ่งๆเงียบๆ ปั้นปึงต่อกัน โกรธกันงอนกันอยู่ในขณะนี้ สิ่งที่เขาอยากขอร้องจากคุณที่สุดในตอนนี้ ก็คือโอกาสในการพูดคุยในเรื่องในปัญหาในประเด็นที่ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นั่นเอง เขาจะไม่หัวร้อน ไม่ใจร้อน ไม่ใจแข็ง ไม่ด่วนตัดสินใจ ไม่เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเหมือนวันวานแล้วนั่นเอง แต่ว่าจะยอมพูดคุยจะยอมโอนอ่อน ประนีประนอมใช้เหตุผลกันมากขึ้น รับฟังกันและกันมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าครั้งก่อนหรือว่าครั้งที่ผ่านมา หาทางออกไม่ได้ก็เลยตัดสินใจในเรื่องนั้นไม่ได้ สิ่งที่เขาอยากขอจากคุณในตอนนี้ ก็คือกลับมาพูดมาคุยเรื่องนั้นกันอีกครั้ง พูดกันด้วยเหตุผล พูดกันด้วยความเข้าใจ พูดเพื่อหาทางออก พูดเพื่อหาข้อตัดสินในสิ่งนั้นในเรื่องนั้นร่วมกันนั่นเองนะคะ เขาจะไม่ชวนคุณทะเลาะ เขาจะไม่ใช้อารมณ์กับคุณอีกนั่นเองนะคะ